หลายคนคงคุ้นหน้าคุ้นตากับแบรนด์ญี่ปุ่นอย่าง Shiseido เป็นอย่างดี ซึ่งผลิตภัณฑ์กันแดดแบบแท่งนี้ได้ใช้เทคโนโลยี Synchro Shield และ Heat Force เข้าไว้ด้วยกันช่วยเสริมประสิทธิภาพให้สามารถปกป้องผิวจากแสงแดดและมลภาวะต่างๆได้ดียิ่งขึ้นแม้จะอยู่ท่ามกลางแสงแดดและร้อนจัด มีลักษณะเป็นแท่งสีใสกันน้ำกันเหงื่อได้ทำให้หน้าไม่เป็นคราบระหว่างวัน นอกจากนี้ยังมีส่วนผสมธรรมชาติที่ใช้ในสกินแคร์ถึง 50% ทั้งปกป้องและบำรุงในแท่งเดียวเลยค่ะ ใครที่กำลังมองหา physical sunscreen หรือกันแดดแบบสะท้อนรังสีต้องลองกันแดดแบบแท่งยี่ห้อนี้เลยค่ะ เพราะสามารถทาแล้วออกแดดได้ทันที มีความเสี่ยงที่จะทำให้เกิดการระคายเคืองน้อยกว่ากันแดดแบบ chemical ดังนั้นจึงเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับคนที่ผิวแพ้ง่าย นอกจากนี้ยังมีคุณสมบัติกันน้ำกันเหงื่อและไม่ทำให้ผิวมัน ปกป้องผิวของคุณจากรังสี UV สาเหตุของความหมองคล้ำและริ้วรอยโดยไม่ทิ้งคราบขาว ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจค่ะ ใครที่กำลังมองหากันแดดแบบแท่งสำหรับผิวแห้งหรือกันแดดที่ให้สัมผัสเบาสบายไม่หนักหน้า ไม่ควรพลาดยี่ห้อนี้ค่ะ เพราะเป็นสูตรที่ผสมสารสกัด rosehip seed oil และ Xyleo L ซึมซาบลงสู่ผิวอย่างรวดเร็ว ช่วยเติมและล็อกความชื้นชื้นไว้บนผิวหน้า ให้ finish แบบ matte หน้าไม่มันเยิ้มจากน้ำมันส่วนเกินระหว่างวัน เหมาะสำหรับทั้งคนที่ผิวหน้าแห้งและผิวหน้าขาดน้ำ เบาสบายผิวไม่เหนียวเหนอะหนะ เติมระหว่างวันได้แม้ในวันที่อากาศร้อน เชื่อว่าหลายคนน่าจะเคยได้ยินชื่อกันแดดของยี่ห้อนี้กันมาบ้าง เพราะเป็นกันแดดแบบแท่งที่ค่อนข้างได้รับความนิยม มีลักษณะโค้งมนรับกับรูปหน้าบริเวณแก้ม คางและสันจมูกเป็นอย่างดี ใช้ได้ทั้งผิวหน้าและผิวกาย ที่สำคัญคือกันน้ำกันเหงื่ออีกด้วย ผสานสารสกัดว่านหางจระเข้ออร์แกนิกจากแคลิฟอร์เนีย อ่อนโยนต่อทุกสภาพผิวนอกจากจะปกป้องคุณจากรังสี UV ยังช่วยปลอบประโลมผิวไม่ให้ระคายเคืองและยับยั้งเชื้อแบคทีเรียอีกด้วย ครบจบพกพาง่ายในแท่งเดียวค่ะ Merrez'Ca น่าจะเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่ครองใจหลายๆคนที่ชื่นชอบ finish look แบบฉ่ำวาว ผิวสวยสุขภาพดี นอกจากนี้ยังตอบโจทย์คนที่ต้องการทั้งการปกป้องและบำรุงในขั้นตอนเดียว เพราะกันแดดแบบแท่งยี่ห้อนี้ผสมสารสกัดจากกุหลาบป่า สารสกัดจากทับทิมวิตามิน A วิตามินซีและ Rosa Canina Fruit Oil ซึ่งจะช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน ลดเลือนริ้วรอยพร้อมทั้งบำรุงให้ผิวคุณเนียนนุ่ม ไม่แห้งกร้าน เรียกได้ว่าสารบำรุงอัดแน่นมาเต็มแท่งเลยทีเดียวค่ะ คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด